สวัสดีค่ะ พี่เก่งกรีนโปรนะคะ วันนี้พี่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องของการจดเลิกกิจการ แต่ว่ารายได้เกิน 1.8 ล้านบาทต้องทำยังไงบ้างค่ะค่ะเคสนี้ก็เป็นเคสของลูกค้าเรานะคะ ที่จดทะเบียนจัดตั้งเมื่อตอนปีที่แล้วนะคะตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการส่งสินค้าไปขายที่ต่างประเทศนะคะ โดยที่จะส่งไปที่ประเทศจีน โดยผู้ถือหุ้นนะคะ ก็เป็นคนไทย 2 คน แล้วก็คนต่างชาติ 1 คนค่ะ โดยที่คนไทยค่ะถือหุ้นก็ 51% แล้วก็คนจีนถือหุ้น 49 ค่ะเคสนี้ค่ะตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะส่งสินค้าไปขายที่ประเทศจีน ก็ใน rate ของภาษีมูลค่าเพิ่มจะ rate เป็น 0% นะคะ แต่เนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องของใบอนุญาตการส่งออกก็เลยต้องไปส่งออกผ่านบริษัทไทยอีกทีหนึ่งนะคะ ภาษีมูลค่าเพิ่มก็จะกลายเป็น rate ที่ 7% นะคะ ประเด็นของเรื่องนี้มันก็มีเรื่องราวความซับซ้อนหลายอย่างนะคะ เนื่องจากผู้ถือหุ้นที่มาทำธุรกิจกันนะคะ ตอนแรกก็เป็นเพื่อนกัน พอทำธุรกิจกันช่วงตั้งแต่จดทะเบียนจัดตั้งเราก็ทำธุรกิจกันมาในช่วงเดือน 9 เดือน 10 เดือน 11 แค่ 3 เดือนนะคะก็มีการขัดแย้งก็เลยมีการทะเลาะกัน แล้วก็ไม่ได้ทำธุรกิจต่อก็มียอดขายแค่ช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมานะคะแล้วก็ในช่วงที่ทำบัญชีนะคะลูกค้ารายนี้นะคะจดทะเบียนจัดตั้งกับเราก็จริงแต่ว่าเรื่องงานทำบัญชีก็ไปจ้างที่อื่นทำพอมาถึงช่วงมกราคมปี 67 ลูกค้าก็ติดต่อกลับเข้ามาค่ะว่าจะจดเลิกกิจการแล้วเพราะว่าผู้ถือหุ้นทะเลาะกันแล้วก็ไม่อยากจะถือบริษัทนี้ไว้นะคะ ไม่มีใครทำต่อแล้ว ทีนี้ค่ะในเรื่องของ process การจดเลิกนะคะพี่เก่งเคยอธิบายเรื่องนี้ไปหลายเคสและซึ่งมีขั้นตอนในการที่จะต้องทำหลาย step นะคะเคสลูกค้ารายนี้ค่ะเนื่องจากว่าผู้ถือหุ้นเขามีปัญหากันนะคะ ก็เลยทำให้เรื่องของ process การจดเลิกมีปัญหาหลายเรื่อง เคสแรกนะคะ ตั้งแต่ที่พอเขาเอาไปทำบัญชีเองนักบัญชีเองก็ทำบัญชีโดยที่ก็ไม่รู้ว่ารายได้ของตัวเองเกิน 1.8 ล้านแล้วนะคะ ก็ไม่ได้มีการแจ้งทางผู้ถือหุ้นหรือแจ้งทางกรรมการว่าให้ไปจดเข้า VAT ค่ะ เคสนี้ค่ะทางกรีนโปรก็ได้ดูแลลูกค้า 2 เรื่องค่ะ คือเรื่องของงานสอบบัญชีแล้วก็งานจดเลิกนะคะ ทีนี้ตอนที่ก่อนจะเข้า process งานจดเลิกทางผู้สอบบัญชีของเราค่ะ ได้มีการติดต่อทางนักบัญชีนะคะ ว่าให้ส่งทดลองมาดูก่อนว่ามีรายการทรัพย์สินหนี้สินอะไรบ้างที่จะต้องเคลียร์ก่อนนะคะ หรือว่ามีภาษีตัวไหนที่ต้องเคลียร์กับสรรพากรก่อน เพื่อจะทำเอกสารไปจดเลิกที่กระทรวงพาณิชย์นะคะ ทีนี้พอทางผู้สอบได้ดูเอกสารแล้ว ปรากฏว่ามีเรื่องรายได้นะคะที่เกิน 1.8 ล้านบาทในช่วงของ 3 เดือนที่ทำธุรกิจกันมานะคะ ทีนี้ทางผู้สอบก็เลยแจ้งทางนักบัญชีให้ไปเคลียร์กับสรรพากรว่าขอให้ไปชำระเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มก่อนนะคะ ซึ่งตัวเลขที่เกิน 1.8 ล้านบาทมาตัวเลขไม่เยอะค่ะ รายได้ทั้งหมดที่ทำธุรกิจมาก็มียอดขายอยู่ประมาณสักเกือบ2 ล้านบาทค่ะ ทีนี้ทางนักบัญชีเองค่ะ ก็ได้กลับไปเพื่อจะติดต่อสรรพากรนะคะ แต่เนื่องจากนักบัญชีท่านนี้ค่ะเขาทำงานประจำด้วยก็เลยไม่มีเวลาที่จะไปติดต่อสรรพากรเพื่อจะเคลียร์เรื่อง VAT ทำให้เคสนี้ก็ผ่านมานะคะ จนถึงเดือนมีนาคม ทางกรรมการนะคะ หรือทางผู้ถือหุ้นที่มีปัญหากันนะคะ ก็เลยติดต่อกลับเข้ามาว่าเรื่องงานจดเลิกไปถึงไหนแล้ว พี่เก่งก็ได้มีการประสานงานกันไปนะคะ ปรากฏว่าเรื่องนี้เองก็ไปค้างอยู่ที่สรรพากรเนื่องจากว่ายังไม่มีการเคลียร์เรื่องของ VAT ปัญหาทั้งหมดนะคะก็เลยยังไม่มีการได้เดินหน้านะคะทำให้เรื่องนี้ก็ หยุดพักเอาไว้เนื่องจากว่ายังไม่มีเรื่องของการเคลียร์ VAT ทางผู้สอบบัญชีก็เลยยังไม่สามารถที่ตรวจสอบบัญชีได้แล้วก็ยังไม่ได้จดเลิกที่กระทรวงพาณิชย์และสรรพากรนะคะในเคสนี้ค่ะพอพี่เก่งได้มีการประสานงานกับทางผู้ถือหุ้นนะคะว่าต้องชำระเรื่อง VAT ให้เรียบร้อยก่อนไม่งั้นก็จดเลิกไม่ได้ดังนั้นค่ะเรื่องนี้ค่ะก็มีทางผู้ถือหุ้นคนไทยนะคะที่เป็นอีกหนึ่งบริษัทที่มีความเกี่ยวข้องกันนะคะเข้ามา take care เรื่องนี้นะคะก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้นกับกรรมการก่อนนะคะเพื่อเอาคนไทยคนที่มีปัญหาเรื่องงานเอกสารนะคะออกไปก่อนแล้วเอาคนไทยเข้ามาใหม่เพื่อจะจัดการเรื่องงานจดเลิกให้ง่ายที่สุดนะคะตอนนี้ก็อยู่ใน process ของการเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้นเปลี่ยนแปลงกรรมการนะคะหลังจากนั้นค่ะก็จะมีเรื่องของการต้องไปเคลียร์ที่สรรพากรเพื่อชำระเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มเงินเพิ่มนะคะแล้วก็ตัวเบี้ยปรับอะไรให้เรียบร้อยหลังจากนั้นถึงจะเข้าสู่ process ของการจดเลิกนะคะการจดเลิกก็จะต้องมีการทำเอกสารนะคะไปยื่นที่กระทรวงพาณิชย์เพื่อจะทำหนังสือรับรองออกมานะคะที่เรียกว่าหนังสือรับรองชุดวันจดเลิกหลังจากนั้นนักบัญชีค่ะจะต้องเอาเอกสารชุดนี้นะคะมาปิดบัญชีณวันจดเลิกเพื่อจะส่งให้ผู้สอบบัญชีตรวจสอบหลังจากนั้นค่ะพอผู้สอบตรวจสอบบัญชีเสร็จนะคะก็จะต้องให้ทางผู้ทำบัญชีนะคะส่งงบไปที่สรรพากรแล้วก็ทำภงด50ยื่นที่สรรพากรเพื่อให้สรรพากรตรวจสอบค่ะหลังจากที่สรรพากรตรวจสอบนะคะไม่มีประเด็นอะไรที่ค้างภาษีกับสรรพากรนะคะสรรพากรก็จะส่งเรื่องกลับมาให้เราไปชำระบัญชีที่กระทรวงพาณิชย์นะคะซึ่ง process ทั้งหมดนะคะก็จะเห็นว่ามีความซับซ้อนนะคะแล้วก็มีความละเอียดเรื่องงานเอกสารเรื่องภาษีต่างๆเพราะว่าบางเคสนะคะจดเลิกไปแล้วมีทรัพย์สินหนี้สินมีเงินกู้ยืมกับแบงก์มีทรัพย์สินที่ยังไม่ได้ขายออกไปนะคะยังไม่ได้ชำระเรื่อง VAT ก็ทำให้จดเลิกไม่ได้กรณีจดเลิกนะคะเวลาเราส่งงบไปที่สรรพากรส่งภงด50ไปที่สรรพากรแล้วมีเรื่องของทรัพย์สินหนี้สินที่ยังไม่ได้เคลียร์นะคะซึ่งตัวเลขยังค้างอยู่ค่อนข้างเยอะอย่างนี้นะคะสรรพากรก็ไม่สามารถที่จะให้เราจดเลิกได้ก็จะค้างเรื่องอยู่ในที่สรรพากรแล้วก็ไม่สามารถเสร็จชำระบัญชีที่กระทรวงพาณิชย์ได้นะคะอันนี้ก็เลยทำให้เคสนี้นะคะมีความซับซ้อนแล้วก็ดึงระยะเวลาค่อนข้างจะยาวนะคะพี่เก่งก็เลยอยากสรุปเรื่องนี้ให้กับพวกเราฟังประมาณนี้ค่ะในส่วนของ service ของทางกรีนโปรแล้วก็ทางทีมงานของพี่เก่งนะคะก็จะมีเรื่องตั้งแต่งานจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทค่ะจดเข้า VAT นะคะจดเข้าประกันสังคมรวมถึงเรื่องงานทำบัญชีงานภาษีแล้วก็งานสอบด้วยนะคะพี่เก่งก็ฝาก service ไว้ด้วยนะคะแล้วก็ก่อนจบคลิปนี้ค่ะพี่เก่งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพี่เก่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะวันนี้ก็ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ